ดีนะครับที่มูลนิธิ Miracle of Life ได้มาแสดงความยินดีกับศิลปินค่ายครอบครัวสิงห์นะครับ คุณนุกคุณปายเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่นะครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยได้พิจารณาคัดเลือกให้น้องทั้งสองคนนุกปายนะครับ ได้รับพระราชทานรางวัลลูกกตัญญูดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะ ให้น้องสองสองเนี่ยไปเข้าเฝ้ารับพระราชทานรางวัลในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณค่ายสิงห์นะครับที่สร้างสรรค์ศิลปินส่งเสริมน้องๆทุกคนให้เป็นคนดี นอกจากคนดีของครอบครัวแล้วก็ยังเป็นครอบคนดีของสังคม ค่ายสิงห์ทุกคนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะเป็นจิตอาสาของมูลนิธิ Miracle of Life จะไปร่วมด้วยช่วยกับพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ประสบอุทกภัยต่างๆ เราก็จะทำบุญร่วมกันขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณท่านมนัสนะครับที่ให้เกียรตินะครับน้องนุ่นน้องปายนะครับ ได้รับรางวัลนี้นะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงมากนะครับแล้วก็ ตัวน้องเองทั้งสองคนก็มีความกตัญญูตั้งแต่มาทำงานกับผมอยู่แล้วนะครับคือเวลาเขามีรายได้เนี่ยเขาจะโอนกลับบ้านตลอดนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับเป็นเด็กที่เสมอต้นเสมอปลายทั้งสองคนนะครับแล้วก็ขอบขอบคุณแล้วก็ให้น้องได้รับเกียรติตรงนี้นะครับก็ส่วนทางมูลนิธิเองกับทางบ้านสิงห์เราก็จะมีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะปีหน้าก็จะมีนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันว่าเราจะมีโครงการอะไรบ้างก็อยากให้ เอฟ ซี เชิญชวนนะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ